โอ้ผมขับมา ข้างใน นะฮะหาดคลองม่วงต้องหาดคลองม่วงนะฮะเป็นจุดที่ติดชายหาดมากที่สุดนะครับเข้ามาข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ เนี่ยที่ดินส่วนบุคคลเสียส่วนใหญ่น่าจะเป็นเขตทหารเข้าไม่ได้โอเคครับผม เดี๋ยวขอกลับรถแล้วกัน เขตของทหาร ครับผม เป็นกรมทหารราบนะฮะกองพลนาวิกโยธิน สวัสดีครับ ข้างในเป็นกรมทหารราบที่สองนะ โอเคกระบี่ สุดทางเป็นเขตของทหารนะครับ คนที่รู้แล้วเขาก็ไม่มาแล้วล่ะเออผมไม่รู้ผมก็ต้องมาให้รู้ โอเค นะเป็นไกด์ไลน์ของเพื่อนๆหลายๆคนที่มาเที่ยวแบบผม นะ ฉุกเฉินจริงไปขอข้าวได้ครับเข้าทางหน้าโรงเรียนอาจจะอาจจะ <laughs> นะลำบากนิดนึงเรื่องของน้ำมีรีสอร์ทอยู่นะครับ กระบี่บีชรีสอร์ทชื่ออะไรอะ อัญญาวีเหรอครับผม ถ้าผมอ่านอ่านไม่ผิดนะครับแต่ อัญญาวีครับผม สุดทางตรงนี้นะฮะโรงเรียนคลองม่วง อ๋อผมมาจอดประตูสอง ร้านค้าร้านค้าอะไร โรงเรียนบ้านคลองม่วงครับผม ร้านค้าร้านค้าอะไรอ๋อเขาเข้าทางประตูหนึ่ง เมื่อคืนผมไม่เห็นนะฮะโรงเรียนบ้านคลองม่วง แถวนี้เนี่ยมีร้านของชำอยู่นิดนึงไม่มีอะไรจริงๆนะครับสุดที่โรงเรียนบ้านคลองม่วงแล้วเข้าไปภูเขาเนี่ยเป็นเขตของทหารเลย
เลขหกศูนย์สองสี่
วิ่งตรงไปถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยไป เขานาคหงอนนะครับเขานาคหงอน เลี้ยวซ้ายเนี่ยไปเขานาคหงอนได้ แต่เขานาคหงอนต้องไปเดินต้องแข็งแรงไปเดินปีนตอนช่วงเช้าๆนะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหกศูนย์สองสี่
ถึงจะดี
อีกสามกิโลเมตร
แต่ผม ไม่ได้ขนาดนั้น นะครับเขานาคหงอนอยู่ทางไปหาดทับแขกหาดทับแขกเข้าไปลึกครับเป็นเขานาคหงอน วิวสวยของกระบี่อีกวิวหนึ่งแต่ต้องไปเดินนะฮะต้อง สาย adventure ตัวจริงทางไปหาดนพรัตน์ครับก็จะมีคลองเล็กๆอยู่เนี่ยประมาณถ้าดูใน จี พี เอส ผมก็หาเส้นทางที่เขาถ่ายรูปไว้สวยนะครับ ผมเลยอ่ะกลับเรื่อยๆถามรถเยอะไหมรถไม่ได้เยอะนะครับฝั่งนี้รถเรื่อยๆรถน้อยนะ งั้นผมขับรถดิครับขับรถ คนอื่นอาจจะรำคาญ นะถึงสะพาน ไม่ได้เกี่ยว <laughs> ผมสายสายขับรถเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็เที่ยวสถานที่แบบพวกนี้ไปเรื่อยๆมันเลยก็อืม ยกกล้องถ่ายบรรยากาศเวลาไปเที่ยวจริงๆว่าเนี่ยไปเที่ยวอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับมันร้านอาหารจริงด้วย อยู่ริมคลอง ฝรั่งนั่งกินกันเต็มเลย อ๋อสะพานตรงนี้เองแหม เขาถ่ายจากวิววิวมุมสูงนะท่าน วิวมุมสูงแล้วถ่ายจากด้านบนอ่ะมันจะสวย นะสะพานข้ามคลอง แล้วมันเลี้ยวเลี้ยววนๆอยู่นะฮะมันเลยสวยๆมันจะวนๆวนโค้งๆนี่ฮะ นี่ แล้วถ่ายมุมโดรนถ่ายด้านบนเราจะมุมมอง เห็น สวยงามพระรามแปดอะไรเงี้ย โค้งใหญ่มาก อ่าโค้งตัวเอสด้วยครับตรงนี้ นะฮะ สายขับรถเที่ยวชิลๆฟินๆสนุกนะครับผม อืม โอเคไปกันต่อครับ ไปให้เห็นนะครับ ไปชมให้รู้ไปดูให้เห็น เขาเดินทอกันเหรอ <laughs> ฝรั่งเขาเดินทอกันหรือเปล่า โอ้โหท่าน เดินกันเหงื่อกระจายกันทีเดียว ไม่อ่ะมันมันเป็นเหมือนกับอ่า เรียกอะไรฮะ ที่จอดรถบัสนะครับลานจอดรถเนาะลานจอดรถอยู่ข้างนอก ไม่รู้เสียค่าบริการไหมนะ ไม่เป็นไรครับเข้าไปเที่ยว หาดอ่าวนางสุสานหอย จุดทางผ่านนะสามแยกหาดนพรัตน์
วิ่งตรงต่อไป แล้วเลี้ยวขวา
ถ้าเลี้ยวขวาจะเข้า หาดนพรัตน์ ถ้าเลี้ยวเมื่อกี้ซ้ายเดี๋ยวไปอ่าวนางผมน่าจะไปทางวิ่งเลาะเลาะเลาะหาดไปอีกแล้วนะ มาให้รู้มาดูให้เห็นนะครับ จอดรถตรงไหนได้เอ่ยเดี๋ยวขอขยับขยับเข้าไปก่อน
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวขวา
ไม่ถึงกับเข้าไปข้างในหรอก นี่แต่เข้าไปไกลเอาช่วยเข้าได้เข้าได้เข้าได้ อ่าเจ้ยโอเคครับ เดี๋ยวเดินตัดข้างหน้านี้ไปเลย ไม่เข้าข้างในนะแล้วแต่แล้วกัน ไม่มีทางเดินข้างในเดินข้างนอกนะครับก็ เป็นอุทยานกว้างๆนะท่านนะ กว้างๆชิวๆเลย ผมเห็นร้านค้าแล้ว <laughs> เห็นร้านค้าแล้วครับ เดี๋ยวขาออกผมจะมาหาอะไรกิน ถ้ามี เขาขายของนะตอนนี้ เริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวของขายจะหาของกิน สายวอล์กมันต้องอย่างนี้ เนี่ยจอดรถข้างๆนะครับ หรือลานจอดรถอยู่ด้านหน้า แล้วก็เดินเข้ามาได้ เออ ต้นอะไรเนี่ย แปลกๆดีบางทีผมก็แวะถ่ายนะเจ้าตูบเยอะผมอะสายเที่ยวชมแบบพอ
คือมาก
พอดีพอดีเหมือนกันไม่ได้ ไปกันสุดกู
ข้อดีของ
จี พี เอส มันได้รู้ว่า ตอนนี้คุณอยู่ตรงนี้นี่ ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยเดินเข้าไปถึง แหลมตรงสุดนั้นได้แต่ก็ อยู่กับอารมณ์ผมแล้วนะ รัฐธารานะ เหมาะที่จะมานอนไหม ที่เห็นอยู่นะเจ้าตูบเยอะครับตูบ ตูบอยู่กันเป็นขบวนการเลย ตูบตูบ นี่ น้ำทะเลลงนะครับวันนี้แล้วก็มีขอนไม้ขอนไม้ ขอนไม้มานั่งอยู่เยอะเลย อืม ใต้ต้นไม้ร่มรื่น สายมาปิกนิก หืมสายมาปิกนิกชิลนะเนี่ย นี่อาจจะเป็นรถภายในที่ใช้เที่ยวภายในหรือเปล่าไม่รู้สินะ <laughs> เนี่ยให้นั่งเที่ยวเห็นไหมมีหลายคนที่เอาเสื่อมามากางใต้ต้นไม้แล้วก็ ฟิวบรรยากาศโอ้ย สวยนะครับสวยนะ อ่าวนพรัตน์สวยนะมันต่อไปถึงอ่าวนางหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องขับไปทางนี้ครับผม นะครับขับไปได้ นี่แหละอ่าวนพรัตน์ถ้าเดินเข้าไปข้างในก็ประมาณปั๊บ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  มันจะไปถึงโน้นแล้วก็เดินข้ามเกาะ <laughs> ไม่ใช่เดินข้ามเกาะมันเดินไปไปชมได้ฮะ ร้อนนะท่าน โอ้โห ร้อนร้อนร้อน ร้อนไปเปล่า ร้อนอ่ะ โอ้เป็นแหลมสนเหมือนกันนะ ใกล้เคียงครับตรงนี้ก็ผมว่าตรงนี้ก็โอเคแล้ว แต่ใครอยากเดินสำรวจเต็มเต็มเดินชิวๆ บรรยากาศร่มรื่นนะครับผมหาดนพรัตน์ อ่า มาเรียกไง นั่งกินมามาแวะพักนั่งกิน อาหารเที่ยง <laughs> ปิกนิกปิกนิกปิกนิก เราบอกปิกนิกแล้วกัน เพราะว่าสถานที่จอดรถจอดเนี่ยข้างๆทางข้างหน้าเนี่ยหาที่จอดพักแล้วก็เดินเข้ามาปิกนิก ไม่ต้องเดินไปจุดที่ชมวิวอะไรไกลๆหรอก สามารถมีลานทรายมีเสื่อปูท่านเห็นไหม ฝรั่งนอนแผ่หลาสบายๆเขาชอบทราย นะก็ สามารถทำได้มีโต๊ะมีอะไรมีมีโต๊ะมีตั้งมีเตียง พร้อมอยู่ นะครับใต้ต้นไม้แล้วก็ โน่นสายเล่นน้ำทะเลท่านเห็นไหม เดี๋ยวผมจะวิ่งยาวไปเข้าทางอ่าวนาง แล้วไปหา ที่อาบน้ำหน่อย ผมรู้สึกผมเหนียวเหนียวตัว เดี๋ยวหา ขับไปข้างหน้าแล้วหาอะไรทาน อ๋อนี่เป็นของรถนำเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะหาอะไรทานแล้วก็ ค่อยว่ากันไปทางมันยาวๆนะถ้ามีรถก็ขี่ๆได้เดี๋ยวผม ขับรถทางนี้เลาะไปทางหน้าหาดไปเรื่อยๆเจอตรงไหนน่าดูก็ถ่ายๆแล้วก็เจอตรงไหนน่าชมก็ถ่ายๆ อืม สำหรับสายที่ขับรถเที่ยวสวยงามตามท้องเรื่องนี่ผมถือว่าคุ้มนะครับผม จัดไปเลยนะครับเพราะว่าอืม เข้าไปจอดไม่ได้ทำเป็นสัญลักษณ์อยู่ว่าห้าม ห้ามจอดห้ามจำหน่ายห้าม จำหน่ายสินค้าอ๋อแต่มันมาชมวิว ชมวิวกันได้ครับผม มัน มันทำเป็นในระเบียงอยู่นะเป็นระเบียง ว่า ตรงนี้เขตของอุทยานอยู่นะ ว้าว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  แอบนิดนึงแอบนิดนึงผมถ่ายวิวบรรยากาศ ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านพักของอุทยานหรือเปล่า นะครับ ตรงโซนโน้นกับโซนนี้จะแตกต่างกันแบบ สิ้นเชิง ถ้าเป็นความคิดผมเนี่ยช่วงที่เป็นเวิ้งเวิ้งเวิ้งอ่าวเวิ้งที่จอดรถอย่างเงี้ยสามารถมาจอดจอดได้นะผมมาจอดนอน จริง อยู่กับหามุมของ ของวิวแล้วนะ โอ้ ตรงนี้เห็นไหมพอเรามาฝั่งนี้มันก็จะแตกต่างเป็นทางที่เดินทางที่วิ่ง ยาวๆไปครับแต่ตรงนี้ไม่เหมาะที่จะเล่นเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ ทรายโดนโละไปหมดแล้วพวกหิน ก็เป็นทรายทรายสวยๆอีกรูปแบบหนึ่ง ฝรั่งเขาชอบจริงนะ นี่จัดยาวๆไปถึงโน้นเลย แต่ริมๆนี่ถามจริงๆก็เหมือนกับเปรียบเทียบนะเพื่อนนะ โซนที่จะจอดนอนเนี่ย ฝั่งที่จอดรถจอดได้อ่า ฝั่งโน้นฝั่งโน้นจอดนอนได้แล้วก็เดินมาเที่ยว ในในเขตของฝั่งนี้ได้ อ่ามีมีที่จอดรถอยู่ จุ๊บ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  มันมีที่จอดรถอยู่นะครับเป็นโซนเป็นโซนอยู่ อุทยานนั้นน่าจะเป็นบ้านพักเลยครับ อ่าตรงนี้มีห้องน้ำให้บริการด้วย ห้องอาบน้ำห้องน้ำ อืมติดเขตของอุทยานอยู่ครับผม แล้วก็มีแนวของ สวยดีนะ เนี่ยฮะ เดินกันยาวๆเลยทีเดียว ใครอยากออกกำลังกายก็จัดกันเป็นเต็มเหนียวไปเลยฮะ ร่มรื่นนะร่มรื่น แนวจอดรถอยู่ทางด้านของซ้ายมือส่วนใหญ่นี่ฮะ จอดเสียบเข้าไปโอ้ยตรงนี้นอนได้ครับนอนได้ สายผมนะ จอดป้าบ ผมก็นั่ง ชมบรรยากาศนะ อีกบรรยากาศหนึ่งที่สวยงาม สวยงามแล้วก็สวยงาม แนวของจากหาดนพรัตน์ไปถึงผมไม่รู้ถึงหาดตรงไหนนะผมว่าเป็นแนว ธรรมชาติที่ โอ้โหดูดีอ่ะดูดีอ่ะ <laughs> ผมน่าจะเคยขับผ่านนานแล้วหรือไม่นานทีนะนี่คือจำไม่ได้แล้ว เคยอาจจะมาผ่านตอนเด็กๆวันนี้เป็นเรื่องเป็นราวที่ได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู นะจอดรถข้างทางแล้วก็กินข้าวห่อมีมีมีร้านมีที่จอดรถอยู่สองข้างทางนะซ้ายขวา นะครับอืมโอเค ผมขับไปให้สุดทางก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวค่อย อ่ามี night market ต่างๆด้วย มันจะเข้าเขตนพรัตน์ผมว่ามันต่อเชื่อมกับอ่าวนางนะที่เห็นนะ ใช่จุดจอดรถอ่าวนางอืมอืมอืม เดี๋ยวไปให้สุดทางแล้วก็เดี๋ยวไปหาที่อาบน้ำ วันธรรมดา โอเคอยู่นะครับไม่พลุกพล่านครับผม วันธรรมดานะ <laughs> ช่วงเที่ยงเที่ยง ผมว่าเย็นๆน่าจะอีกเรื่องหนึ่ง นะ คนตื่นกันแล้วตื่นกันแล้ว <laughs> รูปอะไรกันตรงนี้ หอยสังเหรอ ฝั่งโน้นเป็นปลาหมึกฝั่งนี้เป็นหอยสังเหรอ อ่ะไปกันเลยครับผม พอจุดที่เป็นชุมชนชุมชนเยอะๆน่าจะเป็นทาง ขึ้นเรือลงเรือไปส่งแขกกันละครับ ตรงนั้นก็จะคึกครื้นหน่อย น่าจะถึงเขตของอ่าวนางนะครับผมอืม หาดนพรัตน์จะติดเขตอ่าวนางสวยนะครับกระบี่หลายๆบรรยากาศคือมัน สำหรับคนที่ไม่เคยมานะผมว่ามามาเที่ยวมาชมมันก็เจ๋มเลยเจ๋มเจ๋มเจ๋ม ต้นไม้โอ้ต้นไม้อะไรสวยนะครับสวยสวย โอ้ ต้นนี้ปลูกดีอ่ะเอาจริง ดีอ่ะดีอ่ะดีอ่ะ <laughs> แนวข้างทางที่เห็นอ่ะดีอ่ะดีอ่ะ มากันเต็มเลยมากันเต็มเลย โอ้สามล้อที่นี่ฮะ เฉพาะเครื่องเสียงเนี่ยตุ่มต่ำตุ่มต่ำเดียวของผมอีก <laughs> ในในเขตของหน้าหาดต่างๆเนี่ยถ้าถามให้ผมมา สักครั้งหนึ่งเนี่ยอ่าครั้งหนึ่งโอเคแต่ถามให้ผมมาเที่ยวเนี่ย ผมไม่ได้จะเจาะมา มาเที่ยวจริงๆ แต่นะเดี๋ยวขอขับรถชมสักหน่อยหนึ่ง นะครับ พอจะมีเรื่องของเนี่ยฮะหลายๆอย่าง รถนักท่องเที่ยวรถรับจ้าง ที่เขาหาแขกหรือ อะไรหลายๆอย่าง ตรงนี้ปลาอะไรปลาชนักเหรอ ใช่ไหมปลาใบปลาบิน ปลาบินปลาใบ โอเค มันเป็นจุดที่เขาชอบนะเป็น กลางคืนก็ เฮฮาปาร์ตี้ กลางวันก็เล่นน้ำเที่ยวเกาะกลางคืนก็ปาร์ตี้ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย วิวสวยนะครับอ่า อะไรอ่ะ <laughs> เขตกระบี่เนี่ยแต่ตรงนี้ไม่รู้บ้านเขาทองอะไรเนี่ยวิวสวยครับผม ภูเขาเต็มเลยนะฮะภูเขาเต็มเลย ผมจะไปเล่นน้ำคลองสระแก้วอีกแล้วนะฮะผ่านมาแล้วเดี๋ยวก็หาข้าวทานก่อนครับหาข้าวทานก่อนทานข้าวเสร็จว่าจะลงไปเล่นน้ำ หิวแล้ว ติดเที่ยงวิวสวยจริงๆนะครับตรงนี้ อืม กระบี่เนี่ย หนึ่งสวนปาล์มกับวิวภูเขา <laughs> มันเข้าอะไรกันขนาดนั้นท่านดูนะฮะ สวนปาล์มกับวิวภูเขาถนนก็ขับสบายนะรถมีแต่ไม่ได้เยอะมาก เห็นไหม วิวภูเขาโคตรสวย ภูเขาสูงสูงแล้วก็สวนปาล์มเนินปาล์ม อืม ข้างหน้าขายมันมีร้านขายอยู่ร้านนึงเมื่อกี้ ตรงอื่นมีอีกไหมเนี่ยโอเค หาร้านข้าวเจอแล้วครับ <laughs> ตรงนี้ขายข้าวด้วยนะครับขายก๋วยเตี๋ยวด้วย มีก๋วยเตี๋ยวไก่ อ่านตามสั่งด้วย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ผมสั่งชาเย็น ร้าน ชื่อร้านเด็ดเด็ดใบชานะ เด็ดใบชา เด็ดใบชา ป้าย อ่าป้ายตรงนี้ เขาทองฟู้ดแอนด์ดริง เด็ดใบชา ผ่านมาเดี๋ยวผมไปเล่นน้ำทางผ่านไปอ่าง เล่นน้ำคลองสระแก้วนะ มีทั้งกาแฟผมสั่งชาเย็นนะครับ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวด้วย จะดูว่าหิวว่าหิว อืม เมื่อคืนกินของนิดหน่อยรู้สึกจะหิวมาก หิวมากหิวมากหิวมาก มีกะเพราเนื้อไหมครับ กะเพราเนื้อธรรมดาธรรมดา สั่งกินสองอย่างเลย <laughs> เอาให้อิ่มก่อน เดี๋ยวได้ไปต่อ เมื่อคืนผมกิน กินข้าวนิดหน่อยมื้อเดียวของวันเมื่อวาน นะเมื่อวานนะ วันนี้ อันนี้เกือบเที่ยงแล้วประมาณเวลา อืม สิบเอ็ดโมงกว่า เดี๋ยวไปเล่นน้ำแล้วก็ดูว่าจะไปเที่ยวไหนต่อ ร้อนมากนะช่วงนี้เมษามีนา ดูอากาศนะฮะ แต่ดีฮะ ลานก็โล่ง สบายสบาย ร้านเด็ดใบชาก่อนจะไปเที่ยวตรงนี้ เลยไปหน่อยนะเนี่ย บรรยากาศดีครับ ลมๆสวยกว้าง ใครวะเนี่ย ครับ น่ากินมาก หิว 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 พอหิวนี่ทุกอย่าง น่ากินมาก แต่น่ากินครับ น่ากิน ชิมต้นตำรับมันเลย ชุบชุบชุบ นะ ต้นตำรับเลยฮะ นี่ ตามสูตรของเขาเลย น่ากินครับ น่ากิน ผมเป็นคนชอบกินเนื้ออยู่แล้วนะครับ รู้สึกว่าจะฟินเลย เดี๋ยวสั่งกะเพราด้วย ว้าว กล้องเจ๋งมากครับ ครับ ขอบคุณครับ อืม ฟินเลยนะครับ อืม น้ำซุปอร่อย ไม่ต้องปรุงเยอะ ร้อนๆ หิวนะ สั่งของสองอย่าง มันหิว ตอนกินเนี่ยหิวเมื่อเช้าถามว่าหิวไหมไม่ได้หิว <laughs> เล่นกันเป็นกระติกเลยท่าน เดี๋ยวจ่ายตังค์ทีเดียว ร้านเดียวกัน มีเครื่องดื่มแล้วก็มีน้ำ อืม เราร้อนกินชื่นใจ ปุดๆมาเลย
อันนี้เก็บได้เลยใช่ไหมคะ
กินต่อกินต่อ กินกะเพราเนื้อไข่ดาวต่อครับ กำลังหิวกำลังหิวจัดต่อ อือหือ ทำไมสีมันสวยขนาดนี้ครับท่าน <laughs> อิ่มมื้อนี้มื้อเย็น อร่อยครับแบบอีกรูปแบบนึงนะใส่ถั่วใส่จะอร่อย ผมชอบกะเพราเนี่ยเกลี้ยงเลย อิ่มอิ่มอิ่มจุกจุก ก็ อาหารอร่อยนะครับ ร้านเด็ดใบชา นี่ นะ อยู่ทางไป น่าจะ มีที่จอดรถด้านข้างตรงนี้นะนะฮะ ร้านเด็ดใบชาเขาทองมีผลไม้มีก๋วยเตี๋ยว นะฮะมีน้ำอาหารตามสั่ง อร่อย ไม่ใช่ผมหิวนะแต่อร่อยจริงๆคือหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาเป็นสูตรของเขานะ แล้วก็ กะเพรา ตอนแรกผมหาว่าจะเอาพริกน้ำปลาที่เขาผัดแบบนั้นก็ อร่อยอ่ะ มันจะมีรสหวานนิดๆเค็มนิดๆไม่ได้หวานจ๋าแล้วอร่อยอร่อยจริง ทางไป โอ้อากาศร้อนโคตรๆ นี่เลยคลองสระแก้วครับแต่ผมไปเล่นน้ำ